ท่อซิ่งเสียงมันสายโหดสยามมอเตอร์สปอร์ตจัดให้ ลดล้างสต็อก1,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ วันนี้เรามาลดล้างสต็อกกับท่อซิ่งสยามมอเตอร์สปอร์ตกันนะคะพามาชมกันค่ะมีรุ่นไหนบ้างสำหรับแบบแรกนะคะจะเป็นท่อหน้าเพลานะคะจะมีหลายๆรุ่นมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น D-Max Toyota Mitsu Chevrolet เรามีให้เลือกกันมากมายและราคาถูกมากๆนะคะวันนี้เรานำมาลดล้างสต็อกให้ลูกค้าได้เลือกกันนะคะแบบที่2จะเป็นออกท้ายที่เดิมนะคะก็จะมีหลากหลายรุ่นเหมือนกันเดี๋ยวรุ่นไปชมกันในคอมเมนต์อีกทีหนึ่งนะคะและแบบที่3ตัวนี้จะเป็นออกท้ายปลายไดนะคะปลายไดสีตัวนี้จะเป็นปลายไดของ FLEX เลยโดยเฉพาะนะคะมีโลโก้ FLEX ด้านท้ายปลายไดสวยงามมากค่ะ ท่อซิ่ง3แบบนี้จะมีหลากหลายรุ่นมากสามารถชมรุ่นได้ตามคอมเมนต์ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้เรามาลดล้างสต็อกให้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่1,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะราคาเล้าใจแบบนี้พิเศษส่งฟรีทุกชิ้นรีบจับจองกันเลยนะคะ สินค้าท่อซิ่งตัวนี้นะคะลดล้างสต็อกนะคะไม่มีรับประกันให้นะคะสั่งซื้อได้ทาง Facebook Page สยามมอเตอร์สปอร์ตเท่านั้นนะคะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ